ดูทรงวิทย์นะครับเป็นคลองแล้วหน้าโรงเรียน
คือมันต่ำนะฮะระดับ
น้ำขึ้นแล้ว
คลองเลย
น้ำเต็มเลยนะ เราเอาออกละโอ้ไม่ออกเลยน้ำยังเต็มอยู่เลยเนี่ย
ติดตามรายงานข่าวจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
ข้างในจมอ่ะ
ข่าวต้นชั่วโมงแปดนาฬิกากับดิฉันสาวภาแพรประสบโชคค่ะข่าวเด่นประเด็นร้อนวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจอีกสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
เข้าหน่อย สวนสยามเมื่อวานขึ้นถึง กลางแยกเลยนะ
ก็
ขึ้นขึ้น ขึ้นเยอะเลย
ช่วงนี้พอวิ่งได้ถ้าข้ามไปหน้าสวนสยามมันยาก
หนักเลยมันต่ำนะตรงนั้นอ่ะ